และนี่คือการผจญภัยครั้งล่าสุดของผมตามหาหลุมศพโบราณของเจ้าเมืองเชียงใหม่อายุกว่าพันปีที่จุดสูงสุดของยอดดอยม่อนแจ่มต่ทางนี้แล้วคือทางไปยากไปไม่ได้เลยม่อนล่อง เวียงเจ็ดลินเป็นเมืองโบราณของชาวลัวในจังหวัดเชียงใหม่โดยมีหลักฐานการตั้งอยู่ที่บริเวณเชิงดอยสุเทพมีการขุดคูนะ้ำและสร้างกำแพงเป็นทรงกลมถ้ามองจากมุมสูงมีอายุมากกว่า1000ปีก่อนอนาณาจักรล้านาและอยู่ในยุคเดียวกันกับพระนานจงจามเทวีของลำพูนจากตำนานเล่าขานเจ้าเมืองเวียงเจ็ดลินนามขุนหลวงวิลังคะได้ถูกฝังร่างมาที่จุดสูงสุดของดอยม่อนแจมที่เรียกว่าม่อนล่องวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมการประจนภัยกับเส้นทางรว่างขึ้นไปม่อนล่องกันครับอตอนนี้ ขึ้นมาเกือบถึงมอนล่องแล้วนะครับเมื่อกี้ลองไปทางนี้แล้วคือทางไปยากไปไม่ได้เลยเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปทางนี้ดูจะลองเดินขึ้นไปสำรวจก่อนนะครับว่าทางข้างบนเป็นยังไง GPS มันเล่นงานผมแล้ว <c oughs> เดี๋ยวจะต้องขี่ขึ้นมาทางนี้นะครับก็จะวัดเสียวตรงร่องลึกนิดหน่อยแต่ถ้าเราพยายามขี่ชิดดันสายอะไรก็คงไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะลองขี่ขึ้นมาดูนะครับตอนนี้ผม <c oughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะครับ มอนล่องสถานที่ที่คาดว่าจะเป็นที่ฝังร่างของคุณหลวงวิรังคะนะครับผมขี่ต่อไปอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อไปยังบริเวณสุสานโบราณพัน1000ปีข้างบนนั้นก็จะเป็นขุนหลวงวิลังคะนะครับมาพระรบท่านก่อนนะครับท่านเป็นเจ้าเมืองเก่าวิงเจ็ดลิน ตามตำนานคนุณหลวงวิลังคะได้มีความหลงใหลและรักในตัวพระนางจามเทวีแห่งลำพูนแต่พระนางจามเทวีไม่ได้มีความชอบในตัวคุณหลวงวิลังคะจึงได้ออกอุบายว่าถ้าหากสามารถคว้างหอ,อกไปตกที่กลางเมืองลำพูนได้จะแต่งงานด้วยเนื่องจากในยุคนั้นยังมีความเชื่อเรื่องอิทธิ์เวทมนต์คุณหลวงวิลังคะจึงมีความเชื่อว่าตนเองมีฤทธิ์พอที่จะเคลี่ยงหอกไปถึงลำพูนได้พระนางจามเทวีจึงได้ใช้เลือดประจำเดือนแอบใส่ในหมากให้คหุณหลวงวิลังคะกินจึงเป็นเหตุให้อิทธิ์เสื่อมเลยทำให้เคลี่ยงหอกไปไม่ถ สั่งเสียกับบริวารไว้ว่าถ้าฝังร่างของให้ฝังในที่สูงสงเพื่อที่ว่าจะได้เห็นบ้านเมืองและผู้คนที่รักได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยเกิดตำนานเล่าขานการแห่พระศพของคุณหลงวงวิลังคคาไปตามสังขารดอยสุเทพทางทิศเหนือจนท้ายสุดลงศพหรือล่องในภาษาเหนือได้ไปคว่ำอยู่ตรงที่จุดสูงสุดของดอยม่อนแจ่มซึ่งสามารถมองเห็นไปยังอาณาจักรคาริพุนชัยและดอยอินทนนท์ได้จึงเป็นที่มาของชื่อดอยม่อนล่องจนถึงทุกวันนี้